สวัสดีครับ ผมไก่วราพจน์นะครับ เป็น brand ambassador ของ OM Thailand นะครับ มาร่วมงานที่กระบี่เป็นเวิร์กช็อปกับคุณปาล์ม
ครับผมปาล์มนะครับผมศิระเวชรังสีครับผมวันนี้เราอยู่ที่กระบี่นะพี่ไก่เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูบรรยากาศในงานวันนี้
ครับผม
สนุกมากเลยค่ะ ดูแลดีมาก ได้ความรู้เพิ่มขึ้น สอนดีค่ะ วิธีการจับภาพนกตัวเนี้ยจริงๆแล้วตอนแรกพี่ก็ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าพอมันเข้ากรอบปุ๊บเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยรออย่างเดียว รอกดอย่างเดียวเลย คือเข้าแล้วก็คือรออย่างเดียวเลย แล้วก็แค่กด
ครับ
เพิ่งมาหัดถ่ายรูปนกนะครับ
โอ้โห
ครับ
โอ้ได้ใช้ OM มันสุดยอดกล้องเทพมัน
หวานเจี๊ยบ
tracking ตามไปเลยครับ
เคยจับกล้องมาอย่างแนวนี้ถ่ายแนวนี้ไหม
ไม่เคยเลยครับก็คือครั้งแรกเลยที่มาถ่ายแบบ
ครั้งแรก
เป็นไงบ้างครับได้ภาพไหม
ได้แล้วครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ฟินมากเลยแบบ
ฟินมาก
ฟินเลยฟินเลย
พอเส่งไปโอ๊ยไม่หลุดโฟกัสแล้วก็ได้ลองแบบอะไรใหม่ๆด้วยที่แบบปกติผมถ่ายผมก็จะถ่ายพวกวิวพวกอะไรพวกนี้
ครับ
ระยะใกล้ๆครับพอมาถ่ายพวกสัตว์ป่าที่เราต้องใช้ความเร็วสูงมันก็มีความท้าทายอย่างหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
ใช้กล้องเป็นแล้วก็ถ่ายได้นกด้วยนะ <laughs> คือใครคิดว่าไม่น่าจะถ่ายได้เนี่ยต้องมาไปกิจกรรมกับ BIG Camera
มาลองของจริงและเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาได้ใช้อุปกรณ์ที่ได้ทดลองอย่างไม่จำกัดตลอดเวลาทั้งเช้าทั้งบ่ายในเวลาระยะเวลา2วันได้ลองจริงก็ทำให้มีความมั่นใจในตัวเองในการที่จะเอาไปต่อยอดและฝึกในอนาคตต่อไปนะครับ